นอกจากค่าฝุ่นละอองแล้วกลิ่นที่มากับมลพิษก็น่าต้องติดตามกันต่อด้วยนะครับคุณปฐมาพรและท่านผู้ชมครับเป็นการรายงานสดจาก
ค่ะ
3G นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับไปดูผลกระทบจากพายุฤดูร้อนครับซึ่งประชาชนในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนมนั้นได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนทางจังหวัดเร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือส่วนที่สุโขทัยครับเลขานุการคณะกรรมการกำหนดนโยบายบริหารจัดการน้ำลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำพลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์เจ้ากรมทหารช่างเลขานุการคณะกรรมการกำหนดนโยบายบริหารจัดการน้ำลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยติดตามการบริหารจัดการน้ำและร่วมประชุมการบริหารจัดการน้ำโดยมีนายปิติแก้วสลับศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและพลตรีพดุงยิ่งไพบูลย์สุขผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพิษณุโลกชี้แจงสถานการณ์ในพื้นที่โดยขณะนี้จังหวัดสุโขทัยได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งเพียง1ตำบลคือที่ตำบลปากพระอำเภอเมืองสุโขทัย ทางด้านนายอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจสอบให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในอำเภอท่าอุเทนโพนสวรรค์ศรีสงครามและนาแกกว่า500หลังคาเรือนพร้อมกับเร่งสำรวจพิจารณาจ่ายเงินชดเชยตามความเหมาะสมโดยบ้านเรือนที่เสียหายหนักที่สุดนั้นจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน 30,000 บาทพร้อมประกาศเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังการเกิดพายุฤดูร้อนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 เมษายนนี้ ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มอบเงินช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบภัยธรรมชาติและภัยพิบัติในอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก 281 คนโดยช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนรายละ 2,000 บาทรวมเป็นเงิน 562,000 บาท ขณะที่สวนสัตว์ดุสิตครับได้จัดมาตรการคลายร้อนให้กับสัตว์ด้วยการเปิดสปริงเกอร์ภายในส่วนจัดแสดงต่างๆเพื่อระบายความร้อนในช่วงบ่ายของทุกวันและให้อาหารแช่แข็งกับสัตว์กินเนื้อให้น้ำแข็งก้อนที่เป็นน้ำหวานหรือว่าผลไม้แช่แข็งกับหมีลิงและฮิปโปพร้อมกับติดตั้งฝักบัวพ่นละอองน้ำให้กระจายไปทั่วบริเวณในส่วนจัดแสดงสัตว์ปีกโดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลอาการของสัตว์อย่างใกล้ชิด